สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะคลิปนี้เราจะมาดูกันเซว่าในเดือนสิงหาเนี้ยในเดือนสิงหาเนี้ยในเดือนนี้ในระยะเวลาใกล้เนี้ยจะมีใครเข้ามาในชีวิตเราบ้างไหมคนที่เข้ามาจะเป็นคนลักษณะแบบไหนอารมณ์ประมาณอย่างนี้นะจ๊ะสำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วหรือว่าบางคนก็อยู่ในสถานการณ์ที่คลุมเครือไม่ชัดเจนอะไรแบบนี้หรือว่าบางคนก็เข้ามาเยอะแยะแต่ก็ไม่ใช่มันจะมีใครใหม่ๆเข้ามาอีกไหมในชีวิตของคุณทำให้คุณ เขาเรียกว่าอะไรทำให้คุณรู้สึก in love รู้สึกถึงการพองในใจ มีคนมารักมาชอบก็มีความรู้สึกมันดีนะมันดีอารมณ์เนี้ย มากันที่ธาตุที่สองธาตุไฟเมษสิงห์ธนูขอดูพลังงานหลักของคุณก่อน พลังงานหลักของคุณเป็นแบบไหนชีวิตเป็นแบบไหนเจอกับอะไรมากับความกับสถานการณ์ของคุณนะตอนนี้จ้ะ ไฟได้แก่เมษสิงห์ธนูเป็นการดูดวงแบบตะวันตกรับเป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปเพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะอย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรกับชีวิตของคุณทั้งนั้นด้วยเป็น guideline ด้วยเป็นบันเทิงด้วยเป็นขำๆดูเพราะว่าไม่มีอะไรดูได้ทั้งนั้นแหละดูไปเถอะดูไปเถอะ เอาพลังงานบวกๆมาให้แก่ทุกคนนะจ๊ะ ไฟจ๋า Tower มันมากดอย่างนี้มันหมายถึงอะไรหรออะไรมันพังลงมาอะไรมันถล่มทลายความรู้สึกในใจหรือเปล่า อ่ะมา ไพ่ใบแรกเป็น Tower ค่ะให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะอุบัติเหตุเพศภัยต่างๆก็ตามอุบัติเหตุจะเกิดขึ้นแบบกระทันหันภัยธรรมชาติหรือบางเกิดบางสิ่งบางอย่างให้ที่คุณรับรู้แล้วมันเกิดขึ้นแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัว มันเป็นอะไรล่ะมันเป็นความรู้สึกก็ได้นะมันอาจจะเป็นความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเรามองคนคนหนึ่งมันดีมากเรามองเขาดีแต่เราไปรับรู้ในสิ่งที่ไม่ดีของเขา รับรู้แล้วเหมือนตกใจ เหมือนตกใจหรือความสัมพันธ์หรืองานก็ได้บางคนระวังมีเกณฑ์ของการตกงานแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวเพราะความใจร้อน ก็ระวังแต่คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่ในตัวนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงนี้ ความรักหรือมองอีกแง่มุมหนึ่งนะ คุณอาจจะกำลังเดวอยู่กับใครสักคนซึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นเป็นคนเก่าก็ได้เป็นคนใหม่ก็ได้กำลังเริ่มต้นพัฒนาในความสัมพันธ์แต่แล้ว ในความคิดของเราที่เรากำลังเริ่มต้นนั้นมันไม่มีอยู่จริง มันไม่สามารถพัฒนาได้ หรือว่ามันไม่สามารถไปได้กับความรักครั้งนี้ มีการกลับมาแล้วก็มีการเดินออกไป เหนื่อยคุณจะรู้สึกเหนื่อยช่วงนี้งานก็เยอะงานก็เยอะภาระก็เยอะ ก็มีงานเก่าๆบางคนกำลังกลับไปทำงานเก่าๆแต่การกลับไปครั้งนี้มันไม่เหมือนครั้งก่อนๆที่เคยทำไหมมันผิดหวังมันเสียใจมันไม่อยากอยู่มันอยากออกหรือในบางคนทำงานไม่เสร็จสิ้นทำแล้วมันเป็นความรู้สึกว่าไม่สุขสมอารมณ์หมายสักเท่าไหร่อ่ะคิดหนักคิดมากเลยช่วงนี้มีความหงุดหงิดมันเป็นเรื่องของอะไรเนาะขออาจารย์ขยายใบหนึ่งนะ ขออาจารย์ขยายในเรื่องของ The Tower นิดนึง เกิดขึ้นแบบกระทันหันจริงๆเรื่องอะไรนี่ เรื่องความรักจริงๆด้วยเรื่องความรักใช่ ความรู้สึกในเรื่องของความรักจริงๆนะความรักออกขึ้นมาแบบคุณรู้สึกถึงการ in love กับคนเก่าๆที่กลับมาคืนดีแต่คุณไปรับรู้บางสิ่งบางอย่างหรือเขาทำให้คุณเสียใจเสียใจหนักมากเสียใจเสียใจเสียใจจริงๆ <laughs> อะไรวะคืออะไรมันจะขนาดนี้อ่ะเสียใจผิดหวังอยากเลิกหรือบางคนทะเลาะกันบางคนใช้คำพูดทะเลาะกันเรื่องเล็กๆน้อยๆกลายเป็นเรื่องใหญ่โตอะไรอย่างเงี้ยพังกันถล่มทลายกันไปเลยนะจ๊ะโอเคไหมมันมองถึงความรักความสัมพันธ์ได้เป็นคนเก่าเป็นเรื่องราวเก่าๆกลับมากลับไปเป็นความเหนื่อยเป็นความล้าบางคนอยู่ในรักของ third party ระวังบางคนอาจจะไปทะเลาะกับคนที่มีอำนาจเหนือกว่าทะเลาะกับคนมีอำนาจเหนือกว่าเราพวกทำงาน ราชการก็ได้คนมีเครื่องแบบคนมีสีก็ได้คนมีเงินเยอะกว่าก็ได้คนรวยกว่าก็ได้คนมีอำนาจเหนือกว่าให้ระวังเรื่องของคำพูดการกระทำวาจาอย่าใจร้อนเพราะว่าบางทีคุณใจร้อนขึ้นมาพอโมโหขึ้นมาแล้วตัดสินใจอะไรลงไปนั้นมันจะคุณยอมหักไม่ยอมงอเหมือนกันนะบางครั้งบางทีอ่ะนะจ๊ะให้ระวังเรื่องนี้เป็นหลักแล้วก็สิ่งที่คุณแบกรับก็ยังต้องแบกต่อไปนะไฟมีทั้งข่าวดีและข่าวร้ายในเวลาเดียวกันชีวิตมีทั้งขึ้นและลงค่ะจริงๆไพ่ของ Wheel of Fortune ไพ่ของ Judgment Judgment เนี่ยเป็นไพ่ของความดีการทำดีก็ได้สิ่งดีตอบแทนและการทำสิ่งไม่ดีก็ได้สิ่งไม่ดีตอบแทนเช่นเดียวกันแต่คุณเองเนี่ยก็นึกถึงคืออิงอิงธรรมะหนูนะเราน่ะเป็นคนที่อิงอิงธรรมะอยู่บางทีความรู้สึกของความรักที่คุณคิดอยากจะเริ่มต้นใหม่คนรักอยากเริ่มต้นใหม่กับคนรักเก่าให้โอกาสกับคนรักเก่าหรือคนรักเก่าให้โอกาสต่อเราก็ตามก็ยังมีความเป็นไปไม่ได้อยู่ดีค่ะยังมีความเจ็บปวดยังมีความทุกข์กังวลใจสุดท้ายแล้วคุณอาจจะคิดว่าจริงๆแล้วในความรู้สึกเนี่ยมันไม่มีอยู่จริงหรอกในความรักครั้งเนี้ยนะจ๊ะโอเคไหมบางทีอยากตัดเหมือนกันอยากตัดอยากเลิกอยากเลิกหรือว่าจะได้เลิกแบบกระทันหันให้ระวังเรื่องที่เกิดขึ้นกระทันหันอุบัติเหตุด้วยนะโอเคไหมอ่ะไฟ คุณจะมีใครใหม่ๆเข้ามาในชีวิตไหมจ๊ะคนใหม่ๆจะหน้าตาเป็นอย่างไรใครที่จะมาเจอจากทางไหนได้บ้างอารมณ์เนี้ยคนเก่าก็คาราคาซังอยู่ก็ถามหาคนใหม่เพราะว่าถ้ามีคนใหม่เข้ามาจะได้ฮิวใจดูแลจิตใจเราเราจะได้อาจจะหลุดพ้นจากคนเก่าๆก็ได้เนาะบางคนกำลังหา คนมาฮิวใจตัวเองอะแหละไฟ รออะไรอยู่จ๊ะการรอคอยค่ะการตัดสินใจที่เด็ดขาด นะจ๊ะคิดมากหน่อยหน่อยหน่อยคุณเป็นคนเซนซิทีฟค่อนข้างสูงรออะไรอยู่อ่ะรออะไรเนี่ยรอความรักเหรอ รอโอ้โหแม่จ๋า คนเก่าคนใหม่จะมีได้ยังไงในเมื่อคนเก่ายังอยู่ในใจขนาดนี้คุณรอทำใจรอตัดสินใจรอบล็อกรอให้ลืมคนเก่าก่อนเนาะ ใจที่มองเห็นคุณรักคนเก่ามากๆรักเขามากอาจารย์หนูรักเขาเขาเป็นที่หนึ่งในใจหนูหนูรักเขาแต่รู้ถึงความเป็นไปไม่ได้พยายามคิดพยายามหาทางพยายามจะตัดพยายามจะเลิก หรือยังไงใช่บางคนเกิดการมีปากเสียงที่รุนแรงต่อกันแล้วก็นำมาซึ่งการเลิกการทะเลาะกันแล้วบอกเลิกกันเฉยเลยแบบเรื่องไม่เป็นเรื่องแต่ทะเลาะกันตุ้มนั่นแหละระวัง คุณจะต้องตัดสินใจว่าคุณควรจะทำยังไงคุณก็เป็นคนไม่ธรรมดาเหมือนกันนะไฟคุณชอบอะไรขี้งกขี้เก๊กขี้หึงขี้หวงมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากสูงปิดสูงปิดเลยและคุณก็ไม่ค่อยให้ใครมาชี้นำทางอะไรกับคุณถ้าคุณจะทำอะไรให้กับคนที่คุณรักคุณต้องทำเพราะยินยอมพร้อมใจใครบังคับคุณไม่ได้เอาเงี้ยนะ แล้วไงอ่ะแล้วคนใหม่ๆจะมีไหมอ่ะคนใหม่ๆจะมีไหมคะมีไหมจ๊ะ คนเก่าอยู่เต็มหัวใจเลยอยากไปบวชแล้วเหรอ อยากไปบวชแล้วอยากจะพักแล้วมีนะไม่ใช่ไม่มีหรอกมีคนเข้ามาแต่คุณไม่โอเคกับเขาจ้ะ คุณไม่มีใจ มีคนเข้ามาคนคนนั้นอาจจะเคยเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรเขาขอโอกาสกับคุณแต่เป็นความสัมพันธ์ที่คุณคุยกับเขาเขาคุยกับคุณคุยกันแบบเหมือนเพื่อนกันเป็นกัลยาณมิตรต่อกันเขาอาจจะเด็กกว่าคุณหรือคุณเด็กกับเขาก็ได้มีทำไมจะไม่มีอาจารย์มองเห็นว่ามีถึงคุณรักคนนั้นมากมายก็ตามรักมากแต่คุณก็ไม่ได้มีใจให้กับคนนี้แต่คุณคุยกับคนนี้เพราะว่าเขาอาจจะมีผลประโยชน์กับคุณอาจจะให้ความรู้อาจจะให้ความช่วยเหลือคำชี้แนะแนวทางให้กับคุณได้ เฮ้อเหนื่อยจังเลยไฟจ๋า Justice Justice The Chariot The Chariot คุณกำลังกักอยู่ไหมคุณกำลังหวงแหนบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่มีอยู่จริงค่ะ บางสิ่งบางอย่างที่ไม่มีอยู่จริงคืออะไรคุณหวงแหนความสัมพันธ์คุณเก็บกอดความสัมพันธ์นั้นไว้ มากมากถึงมากที่สุดแต่ว่าคุณก็ไม่ได้มีความสุขกับการที่คุณกอดมันไว้ จะเลิกก็ไม่ได้จะรักก็ไม่ได้จะไปต่อก็ไม่ดีจะหนีไปก็ไม่ได้คนที่เข้ามาก็ไม่สามารถเติมเต็มใจให้คุณได้ คือคุณรักคนคนหนึ่งใจของคนเรามีดวงเดียวรักใครสักคน คุณอาจจะอยากอยู่เงียบๆรักใครสักคนแล้วก็ไม่สามารถลืมเลือนได้ได้แต่ทำใจได้แต่มุ่งหวังได้แต่อดทนแม่เจ้าไพ่อะไรขนาดนี้เนี่ยคุณถอนใจจากคนเก่าไม่ได้จริงๆนะ คนเก่ามีความผูกพันหนาแน่นมากบางคนเคยเป็นครอบครัวกันมาก่อนบางคนเคยรักกันมาก่อนคำว่าเคยรักเมื่อก่อนเคยรักเคยดีมันจะกลับมาเหมือนเดิมได้ไหมไม่ความรู้สึกของคนบางครั้งมันก็เปลี่ยนไปนะอะไรก็ไม่เหมือนเดิมแล้วนะจ๊ะทำใจยอมรับอย่าไปโฟกัสมากเคยเจ็บแล้วก็จะกลับไปเจ็บอีกครั้ง นะไฟนะ ไฟก็พยายามจะหาทางออกให้กับตัวเองแต่คุณเป็นคนโหดอยู่เหมือนกันนะ คุณเป็นคนคิดเยอะคุณเป็นคนเลือกเยอะคุณเป็นคนมีเงื่อนไขเยอะกลัวไปหมดกลัวไม่รักกลัวไม่จริงใจกลัวนู่นกลัวนั่นกลัวนี่กลัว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 จนบางครั้งใช้ชีวิตด้วยความกลัวมากเกินไปค่ะใช้ชีวิตด้วยความหวาดระแวงด้วยความกลัวในการเลือกเยอะคุณรู้เยอะบางทีก็มาทำให้ชีวิตไม่มีความสุขนะรู้เยอะฉลาดเยอะรู้ทันก็ไปหมดอย่างเงี้ยอยู่ตัวคนเดียวไปไม่ต้องมีแฟนหรอกนะจ๊ะเพราะว่าบางทีแบบรู้เยอะ เกินไปมันก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตมีความสุขบางสิ่งบางอย่างก็ไม่ต้องไปรู้ทุกอย่างบางสิ่งบางอย่างก็ไม่ต้องไปแบบ ก็ไม่ต้องโฟกัสกับทุกเรื่องราวที่เข้ามาในชีวิตอะไรปล่อยได้ปล่อยอะไรวางได้วางถ้าคุณไปโฟกัสกับเรื่องราวในชีวิตมากไปใส่ใจเสียใจมากทุกข์มากรักมากอะไรอย่างเกลียดมาก ทุกข์เปล่าๆนะจ๊ะไฟคนเข้ามามีแต่คุณน่ะรักทางไกลด้วยจะบอกให้คนที่เข้ามามีอยู่แต่มันเป็นเหมือนกัลยาณมิตรเหมือนเพื่อนมากกว่าเป็นคนทางไกลเขากับคุณคบกันมานานแล้วเขารอคุณอยู่แต่คุณไม่เปิดใจคุณคุยกับเขาก็จริงให้โอกาสก็จริงแต่เขาไม่ใช่หรือคนที่คุณมาชอบคุณอีกคนหนึ่งเนี้ยเขาก็ไม่โสด นะจ๊ะไฟจ๋าอ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มานะจ๊ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ